สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงครึ่งปีแรก สองห้าหกหก ให้กับชาวธนูนะคะ แบ่งออกเป็นสาม part นะคะ ความรัก การงาน แล้วก็การเงินนะคะ โดยความรักอ้อมจะดูให้ทั้งสามสถานะเลยก็คือโสด ไม่ชัดเจน และมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะว่าครึ่งปีแรกนะคะ ของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ รักงานเงินของคุณนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครสนใจยันหนุนดวงนะคะ ออมลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เนาะ เขียนมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ผูกเดือน เอ่อ วันเดือนปีเกิดของคุณนะคะ ใครอยากจะรู้รายละเอียดก็ลองดูที่ description นะคะ ออมแปะข้อมูลไว้ให้อ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบก็ลองทักกันเข้ามาเนาะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเนาะ ฟุตคูณฟุตเล็กสุดนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือแค่ เก้าร้อย กว่าบาท ค่าส่ง ห้าสิบ นะคะ ก็ประมาณนี้ แต่จริงๆมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ออมขออนุญาตดูเรื่องความรักก่อนนะคะ ว่าครึ่งปีแรก สองห้าหกหก ชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นยังไงคะ ครึ่งปีแรก สองห้าหกหก โอ้โห ออมรู้สึกว่าจะเป็นปีที่ชาวธนูนะคะ จะมีเสน่ห์นะคะ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ มีคนสนอกสนใจคุณจากหลายทิศทางเลยนะคะ อ่า แต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ย ชาวธนูก็บอกว่าบางคนนะคะ มี มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ก็จะออกแนวพยายามอดทนนะคะ กับเหล่าบรรดาคนที่เข้ามาสนใจเรานะคะ คุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากินร่วมกับครอบครัวนะคะ กับแฟนหรือกับอะไรก็ได้นะคะ ดูจะมีความอดทนกับการที่เอ้ยจะมีตัวเลือกทางเลือกเอ้ยจะมีใครมาสนใจนะคะ แต่ถ้าธนูเอ่อไม่ได้ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ยัง ยังไม่ได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตน เอามาว่าจะเป็นปีที่คุณอ่ะ จะค่อนข้างมีเสน่ห์ทีเดียวนะ แต่ว่าพลังงานมันยังออกไปในเชิงที่ ก็เป็นเพียงแค่คนที่จะเข้ามาเป็นตัวเลือกทางเลือกกันนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วชาวธนูคุณจะเอาหัวเนี่ยไปคิดเกี่ยวกับการหาทางนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตเนี่ยมั่นคงและมั่งคั่ง เออ นะก็จะโดดเด่นเรื่อง เรื่องงาน เรื่องความมั่นคง เรื่องโปรเจกต์ต่างๆอีกแล้วนะคะ อืม แต่ออมมองเห็นนะคะ ชาวธนูบางคนในที่นี้เนี่ย เหมือนมีใครอยู่ในความ เอ่อ มีคนบางคนอยู่ในชีวิตแล้วรู้สึกผูกพันมากๆนะคะ อย่างที่บอกเราจะเป็นตัวจริงหรือจะเป็นใครบางคนค่ะ นะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนดูทรงจะ จะตัวเลือก เยอะเหมือนกันนะคะ เออ ชาวธนูนะคะ ครึ่งปีแรก สองห้าหกหก เป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างทะเยอทะยานเรื่อง เอ่อ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรื่องการเรื่องงานเรื่องเงินมากๆเลยนะ ขอดูคนโสดธนูครึ่งปีแรกสองห้าหกหกค่ะ คนโสดธนูครึ่งปีแรกสองห้าหกหก เออ ออมรู้สึกว่า มันจะมีคนเข้ามาทำให้ใจเต้น แต่คุณน่ะ จะออกแนวเหมือน อืม ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ หรือว่าจะค่อยเป็นค่อยไป เพราะอย่างที่บอกว่าชาวธนูดูยังไม่พร้อมเรื่องความรักนะคะ ดูจะไปสนอกสนใจในเรื่องของการเงินนะคะซะเยอะนะคะ คนโสดธนูนะ เพราะฉะนั้นแล้วสงสัยจะมีใครบางคนมาทำให้ใจเต้น แต่คุณคงจะ ปัดให้เป็นไม่ชัดเจนไปนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป อืม ดูคุณยังเบื่อเบื่ออยากอยากเรื่องความรักอยู่นะคะ แล้วก็ออกแนวแบบ เอ่อ ในบางเคสชาวธนูยังยังวิ่งหนีความรักเนาะ ยังไม่ค่อยต้อนรับ เรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ สนใจเรื่องตัวเองซะเยอะนะ อืม เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้คงมีใครบางคนมาทำให้ หวั่นไหวนะคะ แต่จะค่อยเป็นค่อยไป ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ในบางเคสจะเป็นรักทางไกลนะคะ เอ่อ เป็นรักทางไกล ที่ทำให้รู้สึกว่า เออ มัน มัน มันยังมีช่องว่างระหว่างกันนะคะ อืม แนวโน้มความสัมพันธ์คงจะเป็นไปในลักษณะแบบไม่ได้ผูกมัดค่ะ ออกแนวแบบรู้วิธีในการบริหารจัดการ นะคะ แล้วก็ดีลกันไปแบบ เอ่อ ไม่ชัดเจน ดีลกันไปแบบ ในบางทีอ่ะ มันไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง นะคะ บางทีก็ดีลกันแบบ เหมือนไม่ค่อย ไม่ค่อยจะแบบ เอ้ย จริง จริงใจซึ่งกันและกันเท่าไหร่อ่ะ เออ มันมีพลังงานการ เอ๊ะ ทำอะไรลับๆล่อๆหรอ หรือว่ามีพลังงานของการใส่หน้ากาก มีพลังงานของการที่แบบ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง อะไรอย่างนี้ก็ได้ ไม่ได้เปิดเผย หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยก็ได้นะคะ อืม เพราะฉะนั้นแนวโน้มถ้าเป็นรักทางไกลแน่นอน คงจะ จัดการบริหารความสัมพันธ์ให้เป็นเป็นลักษณะไม่ผูกมัด นะคะ แล้วก็อาจจะยังมีช่องว่างให้รู้สึกเหงาๆได้อยู่บ้างนะคะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่รักทางไกลก็คงจะเป็นในรูปแบบเดียวกันนั่นแหละ เป็นให้อิสรภาพซึ่งกันและกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักของคนโสดธนู ครึ่งปีแรก สองห้าหกหก มีใครบางคนให้มาพัฒนาความสัมพันธ์ให้ได้ ให้ ให้ได้ใจเต้น แต่ว่ายังไม่ได้ผูกมัดอะไรมากนักนะคะ บางคนก็เป็นเรื่องงานนะคะ บางคนก็จะเป็นเรื่องการเงินที่นำพาเข้ามานะคะ อืม คนโสดธนู อ่ะ ต่อไปไม่ชัดเจนธนูนะคะ ไม่ชัดเจนธนูครึ่งปีแรกสองห้าหกหกค่ะ ไม่ชัดเจนธนูครึ่งปีแรกสองห้าหกหก ไม่ชัดเจนธนูออมรู้สึกว่าตัวคุณปลูกต้นรักกับใครไม่รู้อะเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพดีๆเป็นกัลยาณมิตร นะคะหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนเพื่อน ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ค่อยจะตอบโจทย์เท่าไหร่ นะคะเป็นความสัมพันธ์ในเชิง เป็นมิตรภาพดีๆที่ยืดยาดช้าไหมเออนะช้าจริงๆ นะคะ เออเหมือนไม่ค่อยไม่รู้สึกได้ไม่ค่อยตอบโจทย์ในความสัมพันธ์ส่วนหนึ่งที่ความสัมพันธ์ช้ายืดยาด อาจจะเป็นเพราะว่า เออ ใครบางคนในที่นี้ไปโฟกัสเรื่องการเงินเป็นหลักก็ได้นะคะ ไปโฟกัสเรื่องการเงินมีการสงวนท่าทีนะคะ แต่เป็นพลังงานที่ออมมองว่าค่อนข้างรู้สึกดีต่อกันมากๆมีความรักแน่นอน นะคะ มีความรักให้ความเป็นมิตรภาพดีๆก็มีเพราะฉะนั้นว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่แบบ ยึดถือกันไว้ไม่ปล่อยหรอก นะคะยึดถือกันไว้ไม่ปล่อยหรอกแต่แค่รู้ว่าอ๋อมันไม่ได้มาเติมเต็มกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น นะคะบางคนก็เป็นลงทุนทำอะไรด้วยกันนะคะบางคนก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อยเป็นค่อยไปแบบหวังผลในระยะยาวๆนะคะมันมีความรักมันมีความเป็นห่วงกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นะคะที่ทำให้พวกคุณไม่ได้ปล่อยกันหรือความเป็นเพื่อนมิตรภาพดีๆนี่แหละที่ทำให้ไม่ได้ปล่อยกันหรือว่าเรื่องการเงินบางอย่างก็ได้ที่ทำให้ไม่ได้ปล่อยกันขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ อืม ค่อนข้างที่จะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเนาะ ปล่อยให้จักรวาลจัดการปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แนวโน้มมาออมมีความรู้สึกมันมีการกระตือร้นต่อกันอยู่แหละ แต่ว่า มันจะออกแนวติดกระดุมกันเม็ดแรกแล้วก็ไปกันเรื่อยๆก่อน นะคะรอให้โชคชะตาฟ้าลิขิตมาหรือว่ารอให้อะไรอะไรเป็นไป เพราะว่าดูแล้วมันยังมีการฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังรักสันโดษอยู่อะ ยังอยากอยู่คนเดียวยังอยากปลีกวิเวก นะคะแต่ทั้งคู่อะ ยังต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กันเพราะ มันรู้สึกผูกพัน นะคะหรือว่ารู้สึกได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีเสน่ห์แบบล้ำลึกเออนะคะดูเป็นคนอ่านยากดูเป็นคนเหมือนมีเสน่ห์ นะคะ ก็เลยทำให้ เอ่อยังเป็นแมกเนต นะคะที่ยังสนอกสนใจกันยังมี passion ในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปนะคะ อืมไปเรื่อยๆแล้วแต่โชคชะตาฟ้าจะลิขิตมานะคะ อ่าฉันก็ยังอยากอยู่คนเดียวยังอยากมีโลกส่วนตัวอยู่ ในบางเคสที่มันไปต้องไปเรื่อยๆเพราะว่าความสัมพันธ์มันเปิดเผยไม่ได้ในบางเคสนะคะ เปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้ นะคะแต่มีการกระตือรือร้นในการเข้าหากันที่ยังเหนี่ยวพวกคุณไว้นะคะ อ่ะโอเคต่อไปเป็นคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวธนูปักแรกสองห้าหกหก คนมีคู่ชาวธนูปักแรกสองห้าหกหกนะคะมีคู่ธนูปักแรกสองห้าหกหก มีคู่ธนูอ๋อมีความรู้สึกว่าจะได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับความหวังอะไรกันในชีวิตคู่นะคะ อ่าพูดคุยกันเกี่ยวกับอ่าเรื่องหนี้สินก็ได้เรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องอะไรที่มันติดพันกันลุงลังตรงเนี้ย นะคะ อืม เออเอามาว่ามีคู่ธนูความสัมพันธ์น่ะดูจะ เอ่อเหมือนไปกันแบบ เป็นห่วงเป็นใยนะคะพูดคุยกันถึงในสิ่งที่พวกเรา มีภาระรับผิดชอบอีลุงตุงนางด้วยกันเนี่ย นะคะแล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะได้มีการพูดคุยกันในลักษณะของการที่เอ๊ะ เราจะพัฒนาความสัมพันธ์ยังไงไปไปกันต่อดีเพื่อ นะคะให้เกิดความยุติธรรมก็ได้ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากได้รับความยุติธรรมอะไรบางอย่างนะคะอยากได้รับความชัดเจนอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ นะคะ เนี่ยมันเป็นเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องความหวังในอนาคตอะไรก็ได้นะ ออกแนวแบบมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในที่นี้รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยกับสถานการณ์อะสถานการณ์หนี้สินสถานการณ์แบบความหวังใหม่ๆที่พวกเราจะ ต้องแบบลุยกันไปต่อ นะคะโดยจะต้องมีการอ้างอิงถึงความยุติธรรมถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องชัดเจนอะนะคะขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ อืม พวกคุณอยู่กันเหมือนเพื่อนเนาะ นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะยึดโยงเรื่องทรัพย์สินและผลประโยชน์เป็นหลัก มันก็เลยมีพลังงานของการที่ บางครั้ง นะคะความเป็นพ่อของลูกความเป็นแม่ของลูกที่มันเหนี่ยวรั้งให้พวกคุณยังคงมี ความสัมพันธ์ที่ดีดีๆด้วยกันเนี่ย นะคะ แม้ว่ามันจะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆอยู่ตรงนี้นะคะแต่บางทีมันก็อาจจะมีอาการปี๊ดแตกหรือทนไม่ได้กับสภาวะการเงินอะไรบางอย่างค่ะ นะคะสภาวะการเงินสภาวะ เอ่อเงินเก็บสภาวะการที่เราจะ ปลูกต้นรักร่วมกันนะคะเพื่อคาดหวังให้มีความมั่นคงอ่ะแต่มันไม่ได้เป็นไปตามคาดก็ได้ก็เลยมีการทำให้มีปากเสียงบางทีอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีก็เอาเรื่องเก่าๆนะคะเรื่องความทรงจำเก่าๆในอดีตเรื่องเก่าๆที่มันเคยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ยกลับมาทะเลาะกันก็ได้เนาะ อารมณ์มันมีคนใดคนหนึ่งในที่นี้ยึดติดถือมั่น นะคะอยู่กับสิ่งเก่าๆในอดีตพอสมควรนะคะอืม เพราะฉะนั้นก็จะต้องระวังว่าถ้าสิ่งเก่าๆในอดีตนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะนะคะถ้าฝ่ายธนูจะเอาขึ้นหยิบยกมาเป็นการทะเลาะกันอันนี้ต้องระวังเนาะเพราะว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ออกแนวจะนิ่งๆกันได้แล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เติมเต็มเลยเวลาเราต้องมานั่งทะเลาะกันเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเป็นห่วงเวลาของเอ่อคนมีคู่ชาวธนูนะคะ ครึ่งปีแรกสองห้าหกหกเนี่ย เป็นโมเมนต์ที่พวกคุณน่ะจะสนอกสนใจและใส่ใจเรื่องการเงินความมั่นคงนะคะ ในครอบครัวมากๆ เออ นะคะ แล้วมันอาจจะมากซะจนทำให้รู้สึกว่าละเลยเรื่องความรักก็ได้นะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องระวังการมีปากเสียงกันทะเลาะกัน อันเกิดจากการละเลยกันเรื่องความรัก แต่พวกคุณน่ะยังเป็นพลังงานในเชิงแบบ เป็นคนที่ดีที่สุดของกันและกันละ นะคะ มันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นอย่างที่อมบอกก็คงจะไม่ได้ปล่อยวางกันหรอก เพียงแต่มีบ้างนะคะ ที่จะมีปากเสียงหรือทะเลาะกัน ความเป็นเพื่อนและมิตรภาพดีๆนั่นแหละที่มันยังยึดเหนี่ยวพวกคุณไว้นะชาวธนูนะ นะคะ ความสัมพันธ์น่ารักน่ารักตรงนั้นแหละค่ะ อืม โอเค ก็ต้องระวังอารมณ์ ระวังการไปยึดติดถือมั่นกับอดีตบางอย่างนะคะ จะทำให้ทะเลาะกันได้นะจ๊ะ อ่ะ เราไปดูเรื่องการงานบ้างนะคะ การงานชาวธนูนะคะ ครึ่งปีแรก สองห้าหกหก ค่ะ ครึ่งปีแรก สองห้าหกหก การงานชาวธนูค่ะ ครึ่งปีแรก สองห้าหกหก การงานธนู การงานธนู ออมมองว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยธนูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาในเรื่องของบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมการพูดการจานะคะ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่ที่คุณน่ะจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ลงทุนกับตัวเอง นะ เรียนรู้อะไรบางอย่างที่จะเป็นโอกาสดีๆนะคะ ให้เรื่องงานของคุณ ใครก็ตามที่ รอคอยความยุติธรรมอยู่นะคะ ก็มีโอกาสนะคะว่าชาวธนูอาจจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ชาวธนูบางคน นะคะ อาจจะต้องมีเรื่อง กังวลใจนะคะ เกี่ยวกับ ความมั่นคง เกี่ยวกับองค์กร เกี่ยวกับธนาคาร ทหารตำรวจ ศาล อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ออมว่า เอ่อ สิ่งที่คุณกังวลเนี่ย ออมมองว่า อืม อืม ออมมองว่ามันน่าจะจบได้นะ ไอสิ่งที่มันพัวพัน ถ้าเกิดว่าใครต้องไปศาล ใครต้อง อะไรอย่างนี้นะคะ น่าจะจบได้ในช่วงครึ่งปีแรก สองห้าหกหก นะคะ แต่ว่าจบในทิศทางใดอันนี้มันต้องดูส่วนตัวมากกว่านะคะ อืม บางคนเนี่ย เรื่องงานเนี่ยนะคะ อืม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะแบบ จบจากสิ่งเดิมๆที่ไม่ดีก็ได้นะเรื่องงานอะ จบจากสิ่งเดิมๆที่ดูแล้วไม่เข้าท่า นะคะเพื่อที่จะเปิดรับโอกาสใหม่ๆนะคะออมก็ถือว่าเห็นเป็นพลังงานในเชิงแบบ คุณจะไปศึกษาอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองลงทุนกับตัวเอง เพื่อเปิดรับโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณนะคะครึ่งปีแรกสองห้าหกหกอ่ะ เออนะแล้วมันจะทำให้ชาวธนูมั่นคงแล้วก็เออได้ได้ได้รับความยุติธรรมนะคะในเรื่องของการงานด้วยเพียงแต่จะเป็นช่วงครึ่งปีที่คุณน่ะจะกังวลสักนิดนึงไง เพราะว่าออกแนวอาจจะคาดหวังก็ได้เนาะว่าสิ่งใหม่ๆสิ่งนี้โอกาสใหม่ๆตรงเนี้ยเฮ้ยมันต้องดีนะมันต้องมั่นคงนะมันอาจจะเป็นความคาดหวังที่ทำให้คุณกังวล นะคะแต่จากไพ่ออมรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกของคุณเท่านั้นแหละที่มันที่ที่ที่มันกังวลขึ้นมานะออมมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆแล้วน่าจะดีกว่าเดิมนะคะ The Sun แล้วก็ Justice ดีกว่าเดิมได้รับความยุติธรรมนะคะ อืม ได้รับสิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะมั่นคงกว่าเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นการหนีสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะเรื่องงานอะนะคะ เออ อ่ะเราไปดูเรื่องเงินสิ การเงินธนูสองห้าหกหก การเงินธนูครึ่งปีแรกสองห้าหกหกค่ะ การเงินธนูครึ่งปีแรกสองห้าหกหก ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพ่อแม่ลูกสามีภรรยายังเยอะอยู่นะคะค่าใช้จ่ายในบ้านภาษีสังคมอะไรต่างๆนะคะค่าใช้จ่ายจิปาถะเยอะ นะคะทำให้ครึ่งปีแรกสองห้าหกหกเนี่ยโหอยู่ในช่วงการหมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะแล้วก็มีโอกาสนะคะว่าอาจจะแบบ ไม่ได้อย่างใจด้วย นะคะ แสดงว่า ภาษีสังคมเรื่องของครอบครัวอะไรต่างๆนะคะที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ดูจะลุงลัง ค่าใช้จ่ายจิปาถะโสหุ้ยเยอะเนี่ย จะทำให้ถึงขั้นแบบโอ้โหไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการนะ บางคนหมุนเงินอาจจะลำบากเลยอะ่ะคือเงินตึงเลยนะคะ อืมแล้วก็ระวังอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการแบบจะมีการเลื่อน จะมีอะไรไม่ได้อย่างใจจะมีการผิดใจกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะคะเป็นไปได้ The Sun ที่เข้ามาการเงินของธนูเป็น The Sun ออมว่านะคะโอกาสใหม่ๆจะนำพาสปอนเซอร์ผู้สนับสนุน นะคะหรือว่านำพาอ๋อใครก็ตามนะคะที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเงินของคุณเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันพ่วงกับเรื่องงานเมื่อกี้เลยนะถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะถ้าชาวธนูจะได้ลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองบ้าง เออนะคะเพื่อที่จะเอามาเยียวยากับสถานการณ์นะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนกับตัวเองใหม่ๆหรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆคู่ค้าใหม่ๆ partner ใหม่ๆอะไรก็ตามค่ะ เออนะคะ เพื่อเปิดรับแรงสนับสนุนนะคะ ที่จะช่วยเยียวยาสถานการณ์ เพราะฉะนั้นแล้วการเงินครึ่งปีแรก สองห้าหกหก ของชาวธนู ยังต้องหมุนและค่อนข้างตึงมือ อันเนื่องมาจากภาระหนี้สินก็ได้ หรือว่าอันเนื่องมาจากค่าใช้จ่ายจิปาถะโสหุ้ยเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เผลอๆเนี่ยต้องระวังการผิดสัญญาการถูกเลื่อนการถูกปฏิเสธอะไรอย่างนี้ด้วยนะเรื่องเงินน่ะ อืมแต่ยังโชคดีที่มีเดอะซันไง แสดงว่าถ้าชาวธนูไม่ยอมแพ้นะคะ มองหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองเอามองว่ามันจะเป็นผลดีกับคุณมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเหนื่อยหน่อยนะ เรื่องเงินตึงหน่อยนะคะ นะ หมุนเงินให้ได้แล้วมองหาโอกาสใหม่ๆให้ชีวิตตัวเองด้วยค่ะนะคะ ประมาณนี้เนาะ ยังดีที่มีเดอะซันนะคะ ชาวธนู เอาล่ะ ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือฝากกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือว่าปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ออมได้ทำคลิปต่อไปนั่นเองนะคะ วันนี้ออมไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย